คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางปี 63 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 1.18 หมื่นล้านบาท เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ เข้าสู่ มติของ คณะรัฐมนตรีกันนะคะ เรื่องวันหยุดราชการ ที่ วันหยุดราชการชดเชยวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่ยังขาดอยู่อีก2วันนะคะวันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบให้กำหนดให้วันศุกร์ที่4และวันจันทร์ที่7กันยายนให้เป็นวันหยุดราชการชดเชยวันหยุดเทศกาล2วันที่ยังเหลืออยู่นะคะก็กันยายนถือเป็นเดือนเดียว ในปี63ที่ไม่มีวันหยุดราชการเลยและการที่กำหนดให้หยุด ศุกร์ที่4แล้วก็จันทร์ที่7เนี่ยก็จะเป็นการหยุดระยะยาวที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวก็ถือเป็นผลพลอยได้ที่จะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะนี่ก็ทางครม.ก็ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เรื่องที่2ของมติคณะรัฐมนตรีค่ะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา ภัยแล้งแล้วก็ น้ำท่วมนะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางปี 63 รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 1.18 หมื่นล้านบาทเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมเนี่ย ได้เคยเสนอผ่านครม.แล้วก็เห็นชอบไปแล้วตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าครั้งนี้เป็นการเสนอโครงการเพิ่มเติมนะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่าสำนักทรัพยากร น้ำแห่งชาติเนี่ยได้มีประมาณการแล้วว่า มี หลายพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภครวม 69 จังหวัดนะคะซึ่งแบ่งเป็นเขตประปาจำนวน 31 จังหวัดแล้วก็เขตนอกประปา 38 จังหวัด มีพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรรวม 56 จังหวัดแบ่งเป็นในเขตประปา 36 จังหวัดและนอกเขตประปา 20 จังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยก็อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมที่ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศค่ะซึ่งในรายละเอียดของลักษณะงานที่จะมีการดำเนินงานก็ดังเช่นขอยกตัวอย่างนะคะเช่นขุดลอกและปรับปรุงแหล่งน้ำเดิม ขุดแหล่งเก็บน้ำใหม่ เป็นงานซ่อมแซมและปรับปรุงกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำและวัชพืช กำจัดครุภัณฑ์บ่อน้ำบาดาลเป็นต้นนะคะ ถ้าแบ่งเป็นหน่วยงานที่จะรับผิดชอบโครงการทั้งหมดนี้เนี่ยแบ่งได้เป็น 5 หน่วยงานด้วยกันค่ะ คือหน่วยงานแรกคือกรมชลประทานโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 8 โครงการ งบประมาณ 763 ล้านบาทนะคะ ตัวอย่างของโครงการที่กรมชลประทานจะรับผิดชอบก็เป็น เช่น โครงการปรับปรุงคลองเปรมประชากร โครงการแก้ปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำ โครงการขุดบึงบรเพชรที่นครสวรรค์นะคะ โครงการจัดหาเรือกำจัดวัชพืช โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยเหยียนนะคะ หน่วยงานที่2ค่ะก็คือกระทรวงมหาดไทย จะได้รับการดำเนินงานเงินงบประมาณ 10,000 ล้านบาท 2 โครงการด้วยกันค่ะ คือโครงการเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมใน 76 จังหวัด และก็โครงการจัดหาครุภัณฑ์เรือกำจัดผักตบชวาและวัชพืชจำนวน 805 ลำ งบประมาณในส่วนเฉพาะเรือเนี่ย 135 ล้านบาทนะคะ ส่วนราชการที่ 3 ค่ะ คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2 โครงการได้รับงบประมาณ 884.5 ล้านบาท โครงการก็จะเป็นโครงการเติมน้ำใต้ดินในพื้นที่ตำบลทั่วประเทศจำนวน 1,000 แห่ง โครงการจัดหาครุภัณฑ์ชุดเจาะสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำ หน่วยงานที่ 4 คือกองทัพบกกระทรวงกลาโหมค่ะ 1 โครงการ ได้แก่โครงการขุดลอกแก้มลิงภายในชุมชนรถไฟงบประมาณ 5.8 ล้านบาท และหน่วยงานสุดท้ายก็คือกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม 1 โครงการค่ะ ได้แก่โครงการจัดหาครุภัณฑ์เรือกำจัดผักตบชวาและวัชพืช อันนี้งบประมาณ 146 ล้านบาท ในภาพรวมประโยชน์ที่จะได้เมื่อโครงการทั้งหมดแล้วเสร็จนะคะ ก็คือจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ทั่วประเทศ สามารถเก็บกักน้ำในฤดูฝนปี 2563 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มการลงทุนภาครัฐ โดยการช่วยกระตุ้นการซื้อวัสดุ และจ้างแรงงานในแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศ แต่ต้องย้ำนะคะว่า ในการแก้ปัญหา น้ำแล้งน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่เพิ่งอนุมัติครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เราอนุมัติแล้วมาหลายโครงการตั้งแต่ต้นปี แต่นี้เป็นการอนุมัติโครงการเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับ สถานการณ์น้ำในปัจจุบันค่ะ เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องของภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ คือเรื่องของการขยายพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ขอบเขตของพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยตามแผนแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเดิมเนี่ยจะมีแค่3ส่วนด้วยกันก็คือบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นในกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอกและบริเวณฝั่งธนบุรีตรงข้าม กรุงรัตนโกสินทร์แต่ว่าวัน มัดเพิ่มเติมคือส่วนที่4เพิ่มขึ้นไปอีก1ส่วนนะคะก็จะเป็นส่วนที่ เป็นส่วนต่อเนื่องค่ะบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอก และนอกจากขยายพื้นที่จาก3ส่วนเป็น4ส่วนแล้วก็ยังได้เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์การอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ด้วย ขอขยายความนิดนึงนะคะว่า สาเหตุที่จะต้องขยายพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ในพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันมีทั้งโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มแล้วก็ยังมีโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินด้วยนะคะรวมถึงมีการท่องเที่ยวในกรุงรัตนโกสินทร์ที่เป็นที่นิยมอยู่มากเพราะฉะนั้นด้วยสภาพแวดล้อมทั้งบนดินและใต้ดินที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องมีการปรับปรุงแผนการทำงานค่ะ ในส่วนของ สาระของแผนการขยายกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ ก็จะในบริเวณที่4เนี่ยจะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอกครอบคลุมพื้นที่ 3,335.9 ไร่นะคะ ส่วนตรงนี้จะ เป็นพื้นที่ คลองบางลำพูแล้วก็คลองโอ่งอ่างนะคะเป็นอยู่แนวกึ่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศเหนือและทิศใต้แล้วก็ อยู่ในแนวคลองผดุงกรุงเกษมฝั่งตะวันออกค่ะ จะทำให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญก็คือคลองผดุงกรุงเกษมวังบางขุนพรหมตรงพื้นที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยและวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ ในส่วนของแผนยุทธศาสตร์การอนุรักษ์พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือยุทธศาสตร์การอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์รายสาขารวมวงเงินงบประมาณคือ 22,000 ล้านบาทประกอบด้วย8สาขา18แผนงานนะคะเช่นด้านมรดกวัฒนธรรมก็จะเป็นเรื่องของการคุ้มครองและบูรณะปฏิสังขรณ์แหล่งมรดก และการส่งเสริมฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมนะคะวงเงิน 182 ล้านบาท อันนี้กรุงเทพมหานครและกระทรวงวัฒนธรรม จะเป็นผู้ดูแลค่ะ งบประมาณก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้จ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีของแต่ละหน่วยงานค่อยๆทำไปตามแผนนะคะ ส่วนที่2ของแผนยุทธศาสตร์การอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเป็นกรณีรายพื้นที่ ซึ่งจะเป็นการนำยุทธศาสตร์รายสาขามาบูรณาการ 12 พื้นที่นะคะ โดยไม่ใช้งบประมาณเพิ่มเติม ซึ่งจะแบ่งเป็น 12 พื้นที่ด้วยกัน เช่น พระบรมมหาราชวัง บริเวณย่านบางลำพู ย่านวัดดุสิตารามบางยี่ขัน อันนี้จะอยู่ฝั่งธนนะคะ ทีนี้คำถามอาจจะมีว่าเมื่อมันมีแผนยุทธศาสตร์ออกมาแล้วก็มีขยายพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ส่วนที่ 4 ขึ้นมาเนี่ยจะกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนหรือเปล่า อันนี้ต้องเรียนว่าประชาชนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าในการที่จะมีการพัฒนาหรือกำหนดการดำเนินการอย่างไรเนี่ยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนให้ครอบคลุมก่อน เพราะฉะนั้นก็ไม่กังวลแต่นี่คือเป็นเพียงแผนการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์ให้สอดคล้องกับ สภาพพื้นที่ในปัจจุบันค่ะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จะไปประชุมกันที่จังหวัดระยองนะคะ ก็มี แผนการจัดประชุมที่จะครอบคลุมประเด็นดังนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาความพร้อมของพื้นที่มุ่งสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษ การพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งผลิตอาหารที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล การปรับปรุงมาตรฐานสินค้าและธุรกิจบริการด้านการท่องเที่ยว การแก้ไขปัญหาวิกฤตมลพิษและพัฒนาระบบบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่ และสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวค่ะ ก็มอบหมายภารกิจให้ท่านรัฐมนตรีต่างๆ ก็แยกย้ายไปดูในส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้เป็นแผนเป้าหมายโดยคร่าวๆของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ มาสู่วาระโควิดกันบ้างนะคะ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงนามในคำสั่งนายกรัฐมนตรีเรื่องการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ ก็1คือมีการลงนามเพื่อจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งศูนย์นี้จะเรียกโดยย่อว่าศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ และก็ยังมีอีกเรื่องคือการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งบทบาทของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย มีไว้เพื่อทำหน้าที่จัดทำข้อเสนอและกรอบแนวทางการดำเนินมาตรการเศรษฐกิจ สั่งการส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งกำกับดูแล ควบคุม และติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะ เมื่อตั้งศูนย์ขอลงในรายละเอียดของคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดโควิด-19 เนี่ย ประกอบด้วยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ แล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นกรรมการ แล้วก็จะประกอบด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง 11 กระทรวงนะคะ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มี ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวแทนจากภาคเอกชนก็คือผู้แทนสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ผู้แทนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผู้แทน นะคะ และก็จะมีเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการก็รวมทั้งหมดคือ 22 ท่านค่ะ หน้าที่ของชุดนี้นะคะ ก็เรียน และกรอบแนวทางมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อ ฟื้นฟู เศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะแล้วก็นำเสนอคณะรัฐมนตรี และมากไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากจะมีคณะกรรมการ ตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะยังมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งอีกนะคะชื่อว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจ เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจให้มีผลในทางปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพค่ะและเพื่อเร่งรัดติดตามการดำเนินมาตรการของหน่วยงานต่างๆด้วย ภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งย่อยเป็นอนุกรรมการอีก3ชุดด้วยกันนะคะประกอบด้วยคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะมาตรการบริหารเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดย่อม คณะอนุกรรมการชุดที่2คือคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และเสนอแนะมาตรการบริหารเศรษฐกิจและส่งเสริมการลงทุนในระยะปานกลางและระยะยาว และอนุชุดสุดท้ายนะคะคืออนุกรรมการวิเคราะห์และสนับสนุนข้อมูลเศรษฐกิจรายสาขา เพื่อสนับสนุนด้านข้อมูลและรายละเอียดข้อเสนอแนะมาตรการเศรษฐกิจในสาขาต่างๆซึ่งอนุตรงนี้ก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมเป็นคณะทำงานด้วย ในส่วนของคณะกรรมการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยนะคะ ขอ เรียนรายชื่อของกรรมการบางท่านแล้วกันค่ะ ประธานกรรมการก็คือนายไพรินทร์ชูโชติถาวรนะคะ มีผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเลขาธิการสภาพัฒนาการเกษตรและสังคมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็ปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการชุดก่อนหน้านี้ รวมถึงมีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการด้วยอันนี้เป็นเพียงบางส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะ ส่งให้อีกทีนะคะ ก็เป็นการขับเคลื่อนเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบขึ้นมาถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะมาดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ผลักดันโครงการต่างๆรวมถึงรับฟังเสียงสะท้อนจากภาคเอกชนเพื่อมากำหนดมาตรการต่างๆให้ ตรงกับความต้องการ ของผู้ประกอบการของทุกภาคส่วนให้ได้มากที่สุดค่ะ เรื่องสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของงบเงินกู้นะคะที่จะใช้ในการ ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบ3โครงการด้วยกันนะคะ เป็น2โครงการที่มาจากกระทรวงการอุดมศึกษาแล้วก็อีก1โครงการมาจากกระทรวงทรัพยากรค่ะ โครงการแรกก็คือโครงการศูนย์นวัตกรรมการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่ออุตสาหกรรมอาหาร หน่วยงานที่รับผิดชอบคือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมนะคะโครงการนี้ใช้งบประมาณได้รับการอนุมัติงบประมาณ203ล้านบาทค่ะกลุ่มเป้าหมายคือบัณฑิตและประชาชนจำนวน250ราย ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารอย่างน้อย30รายค่ะ ผลลัพธ์ของโครงการนะคะเพื่อเป็นการทดแทนการนำเข้าหัวเชื้อจุลินทรีย์จากต่างประเทศเป็นมูลค่า 337.5 ล้านบาท คือเราให้งบประมาณ203ล้านบาทแต่ว่าเราจะสามารถทดแทนการนำเข้าได้มูลค่าถึง 337.5 ล้านบาทนะคะผลลัพธ์อันที่2ก็คือจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิตภาคการเกษตรและผลผลิตท้องถิ่น 1,875 ล้านบาทคือคิดเฉลี่ยแล้วก็125ล้านบาทต่อปีนะคะอันนี้จะใช้เป็นปีงบประมาณ63กับ64ประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะลดต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการอาหารได้มากถึง141ล้านบาท และจะลดต้นทุนการแปรรูปของเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนได้ถึง167ล้านบาทด้วยค่ะ อันนี้เป็นโครงการแรกจากกระทรวงการอุดมศึกษานะคะโครงการที่2ก็คือ โครงการยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคกลางตะวันตกด้วย BCG Model นะคะ หน่วยงานที่จะรับผิดชอบโครงการนี้ก็คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรอย่างน้อย250รายวิสาหกิจชุมชนที่รับเทคโนโลยีไปใช้อย่างน้อย30ชุมชนและผู้ประกอบการอย่างน้อย2รายที่จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะคะ โครงการนี้ใช้งบประมาณ115ล้านบาทค่ะ ผลลัพธ์ของโครงการก็แบ่งเป็นทางด้านสังคมแล้วก็ที่จะ มีประโยชน์ต่อเกษตรกรนะคะ ก็คือพื้นที่เกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากการใช้สารชีวภาพ 33,350 ไร่ ลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร 172.5 ล้านบาทตลอดอายุโครงการ 15 ปีหรือคิดเฉลี่ยเป็น 11.5 ล้านบาทต่อปี ลดปัญหาด้านสุขภาพจากการใช้สารเคมีของเกษตรกร ในด้านเศรษฐกิจที่จะถือว่าเป็นผลลัพธ์จากโครงการนี้ 1. ลดการนำเข้าสารเคมีป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชที่ประมาณมูลค่าแล้วคิดเป็น 241.5 ล้านบาท หรือเฉลี่ย 16.1 ล้านบาทต่อปีนะคะ เป็นการยกระดับศักยภาพด้านการผลิตหัวเชื้อชีวพันธุ์ให้แก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมชีวภัณฑ์ทางเกษตร เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมฐานชีวภาพ จะเห็นได้ว่าลงทุนในโครงการนี้เนี่ย115 ล้านบาท แต่ว่าผลตอบแทนทางสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนี่หลายร้อยล้านบาททีเดียวค่ะ โครงการสุดท้ายที่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ ก็คือโครงการพัฒนาป่าไม้ สร้างงาน สร้างรายได้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน หน่วยงานรับผิดชอบก็คือกรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลลัพธ์ของโครงการนะคะ จะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน 4 แห่ง ครอบคลุมจำนวนคนก็จะคิดเป็น 31,148 คน พื้นที่ป่าไม้ได้รับการป้องกันรักษาโดยเครือข่ายไฟป่า 2,182 เครือข่าย เพิ่มผลิตกล้าไม้พันธุ์ดี 70 ล้านกล้า มีเรือนเพาะชำชุมชนจำนวน 40 เรือน พร้อมกล้าไม้พันธุ์ดีไม่น้อยกว่า 200,000 กล้า จะมีการพัฒนาข้อมูลการครอบครองที่ดินป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 3,000 หมู่บ้าน ชุมชนจะได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการป่าชุมชนจำนวน 2,000 แห่ง โครงการนี้ใช้งบประมาณ 863 ล้านบาทค่ะ ซึ่งโดยสรุปวันนี้ 3 โครงการที่ได้รับการอนุมัติก็คิดเป็นวงเงินรวม 1,182 ล้านบาทค่ะ แต่ว่ามันมีบางส่วนที่จะใช้งบของกระทรวงการอุดมศึกษาเองในส่วนของโครงการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นคิดเป็นเงินที่ใช้จากวงเงินกู้พรก.เงินกู้เนี่ยก็จะใช้เป็นวงเงินรวม 1,132 ล้านบาทค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวเชิญรองไตรสุรีเพิ่มเติมเลยค่ะ
ดีไหม ค่ะมาต่อกันด้วยคณะรัฐมนตรีถัดไปกันเลยนะคะวันนี้ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้อนุมัติงบกลางนะคะจำนวนเงิน 3,622 ล้านนะคะเพื่อให้แก่อสม.แล้วก็อสส.นะคะจากเดิมที่คณะรัฐมนตรีเคยอนุมัติหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะสำหรับโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ในชุมชนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็นำเรื่องเข้ามาเพื่อขออนุมัติงบกลางนะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะคะว่าให้เร่งรัดการจ่ายเงินให้เร็วที่สุดส่วนในรายละเอียดก็เหมือนเดิมค่ะก็คือมีการอนุมัติงบตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายน63รวมทั้งสิ้น7เดือนเดือนละ500บาทนะคะโดยกรอบวงเงินไม่เกิน 3,622 ล้านบาทอสม.และอสส.รวมจำนวนไม่เกิน 1,054 คนต่อเดือนนะคะนั่นก็เป็นข่าวดีของพี่น้องอสม.แล้วก็อสส.ค่ะ ในเรื่องถัดไปนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะก็อนุมัติให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือคสมก.นะคะคสมก.กู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนเงิน 7,895 ล้านบาทนะคะโดยให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้นะคะโดยกระทรวงคมนาคมนะคะได้รายงานว่าณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2562 ขสมก.มีหนี้ค้างชำระรวมทั้งสิ้น 2,102 ล้านบาทโดยสาเหตุหลักก็มาจากการที่ขสมก.เก็บค่าโดยสารต่ำกว่าต้นทุนที่เป็นจริงและไม่สามารถปรับอัตราค่าโดยสารเพิ่มขึ้นได้ตามสภาวะการปัจจุบัน สำหรับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อมาเป็นกระแสเงินสดในการใช้จ่ายนะคะวงเงินกู้ทั้งสิ้นก็ 7,895 ล้านบาทโดยจะแบ่งเป็นชำระค่าเชื้อเพลิง 3,219 ล้านบาทชำระค่าเหมาซ่อม 1,642 ล้านบาทเสริมสภาพคล่องทางการเงิน 3,033 ล้านบาทนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นก็ 7,895 ล้านบาทในส่วนของกระทรวงการคลังก็มีความเห็นเพิ่มเติมนะคะว่าขอให้กระทรวงคมนาคมและขสมก.เร่งจัดทำและดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการอย่างจริงจังเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นรูปธรรมโดยเร็วและไม่เป็นภาระต่อรัฐบาลอย่างต่อเนื่องส่วนสำนักงบประมาณก็ให้ความเห็นว่าควรให้ขสมก.เร่งรัดดำเนินการเสนอแผนฟื้นฟูกิจการที่ปรับปรุงใหม่ให้แล้วเสร็จโดยเร็วโดยเฉพาะแนวทางในการเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายและการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นการลดภาระของรัฐบาลค่ะ